กระเป๋าไว้ก่อน
หนูอยู่คนเดียวหนูลบออกมาสิลูกพูดอยู่ว่าให้อยู่คนเดียว
ไม่ไม่ไม่
โอเคครับ
แค่ได้ยินไหม ได้ยินใช่ไหม
<laughs> ได้ยินนะฮะได้ยินนะ ได้ยินครับ
ช่วงที่ผ่านมาเดินสายทำบุญเยอะเหมือนกันนะคะ
ด้วยครับก็จะมีช่วงที่เราสามารถรวมกรุ๊ปกันได้ แล้วก็ลงไปทำบุญที่บ้านครับ แล้วก็มีหลาย ๆ ที่เลยที่เราไปก็จริงๆหลัก ๆ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้รู้สถานที่ท่องเที่ยวเพิ่มเติมก็คือบ้านผมนะครับ ที่บึงกาฬครับ ตอนนี้ก็ทุกคนก็เป็นที่รู้จักกันก็คือจะมีถ้ำนาคาแล้วก็ถ้ำนาคีนะครับ ที่ทุกคนไปกันเยอะอยู่ตอนนี้ครับ
เข้าวงการสายมูเต็มตัว
เอ่อทำบุญเรื่อยๆ แล้วก็เข้ามูด้วยครับ ผมขอพรด้วยครับ
อย่างอย่างตัวเข้มเป็นคนที่เชื่อเรื่องแบบ
คือจริงๆเข้มอะโตมากับเรื่องราวพวกนี้ตั้งแต่เด็กอยู่แล้วครับ ผมก็ก็มีความเชื่อด้วยส่วนตัวอยู่แล้วครับ
ที่บอกว่าโตมากับเรื่องราวแบบนี้คืออะไร
คือ
อะไรบ้าง
เมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีประเพณีบุญแข่งเรือที่บ้านเราก็จะมีเรื่องของความเชื่อในเรื่องของพญานาคมีอะไรก็จะโดนปลูกฝังมากับคุณตาคุณยาย มีเรื่องบั้งไฟพญานาคมีอะไรที่เขาเล่าสู่กันกันฟังมานานต่อนานแล้วครับ ก็เราก็พอได้ฟังกับผู้ใหญ่เราก็มีความเชื่ออยู่แล้วครับ
เคยประสบพบเจอกับตัวเอง
เข้มเคยไปเจอแค่ บั้งไฟพญานาคครับแล้วปีนั้นเป็นปีที่น่าจะขึ้นเยอะที่สุดแล้วครับ ปีนั้นแค่ไปดูช่วงเด็ก ๆ ก็จะขึ้นประมาณ สามร้อยหกสิบกว่าลูกได้ครับ ตอนนั้น
หลังเดินสายมูมาแล้วแบบโอ้เห็นผลทันตาเป็นไงบ้างงานอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าลุมแบบว่าเต็มเลย
ครับช่วงนี้งานก็เข้ามาเรื่อยๆครับ ยังเป็นช่วงที่เขาก็ติดต่อให้ไปทำงานแบบเยอะมากครับ เยอะมากครับ หลังจากที่เราไปขอพรมาครับ
เจ็ดวันเต็มไหม
ตอนนี้ด้วยละครแล้วก็อีเวนต์ต่างๆ ก็เจ็ดวันครับเจ็ดวันเต็มครับ
เราคิดว่าเป็นส่วนของบุญที่เราได้ไปมูมาไหมอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งด้วยครับ ส่วนหนึ่งที่เราขอก็อีกส่วนหนึ่งก็อยู่ที่เราดูแลตัวเองด้วยครับ ในเรื่องของการออกกำลังกายดูแลสุขภาพตัวเอง น่าจะส่งผลต่อกันครับ
จะเสริมอะไรไหม
แค่ดูผอมลงไหม
เออ
ด้วยผอมครับ ช่วงนี้ทำงานหนักแล้วก็มีช่วงเวลาว่างเราก็จะออกกำลังกายครับ มันด้วยพอเรากลับมาทำงาน เราก็จะแบ่งการกินปรับวิธีการกินใหม่ครับ ก็จะดูผอมๆลง
คือตั้งใจตั้งใจที่จะผอม
ค่อนข้างเยอะ ตั้งใจครับตั้งใจผอมเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็จะอ้างว่าเราไม่มีเวลาในการออกกำลังกาย แต่ช่วงที่ช่วงสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันทำให้เรามีเวลาในการออกกำลังกายมากขึ้นครับ
คือตั้งใจฟิตหุ่นเพื่อมีเหตุผลอื่นๆไหมคะ
สุขภาพเลยครับหลักๆ เลยพอโควิดมันเกิดขึ้นเราก็รู้แล้วว่า เรื่องสุขภาพนี่สำคัญมากๆกับตัวเรากับการใช้ชีวิตด้วยครับ
เราจะเอาลงขนาดไหนคะ หรือว่าแค่นี้พอแล้ว
แค่นี้พอแล้วครับ <laughs> แค่นี้พอแล้วเริ่มเริ่มจะโทรมแล้วครับ เริ่มจะโทรมแล้ว
ลงไปเยอะแค่ไหน
ตอนนี้ลงมาสิบกิโลแล้วครับสิบกิโล
โอ้
จากแปดสิบห้าครับ
ภายในระยะเวลากี่เดือนอ่ะ
สองเดือนครับ
ยังเหลืออยู่ไหมเนี่ย
สองเดือน
เดี๋ยว
ยังมี
ยังเหลืออยู่ไหมอ่ะ
ยังมีครับสองเดือนครับสองเดือนลงมาสิบกิโลได้ครับ
ดูมันเหมือนหักโหมเหมือนกันนะถ้า
หนักครับออกหนักครับค่อนข้างหนัก
เราแบบ
คือควบคุมทั้งอาหารแล้วก็ออกกำลังกายหรือว่าไง
ใช่ครับ ทั้งอาหารแล้วก็ออกกำลังกาย
แต่ไม่ได้เป็นไรใช่ไหม
อะไรนะครับ
คือพอพอแบบว่าภายในสองเดือนแต่เราลดเยอะขนาดเนี้ยมันแบบเออมันมี
กลัวกลัวผลเอ่อผลข้างเคียงไหม
เอฟ
เรา
อะไรอย่างเงี้ยเอฟเฟกต์
เฟกต์อะไร
จริงๆอ่ะเราปรึกษาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทั้งเทรนเนอร์แล้วก็ทั้งคุณหมอในเรื่องของการกินด้วยครับเราก็เลยค่อนข้างที่จะปลอดภัยในเรื่องของการกินการออกกำลังกายครับ ไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพครับ
แต่ก่อนหน้านี้ตอนที่แบบ ตอนนั้นมันมีปัญหาเรื่องสุขภาพไหมมันถึงทำให้เรารู้สึกว่า
ช่วง ก่อนที่จะ
เอออยากลดลงอะไรอย่างเงี้ย
เรารู้สึกว่าพอเรามาดูตัวเองในละครมันบวมเกินไป
อ๋อโอเค
แล้วมันแล้วมันก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราเราควรที่จะลดให้มันลงมาพอดีแล้วพอพอน้ำหนักมันลดลงเนี่ย มันก็เป็นผลดีกับตัวเราในเรื่องของการเข้ากล้องเป็นการถ่ายทำออกมาภาพมันก็ค่อนข้างที่จะโอเคครับ รักษาไปเรื่อยๆครับ
คำถามอยากถามถึงสัญญาช่องเจ็ดตอนนี้ทำอยู่นะคะ
ยังมีอยู่ครับแต่ก็ก็ใกล้จะหมดแล้วครับแต่ก็มีคุยกับผู้ใหญ่ในเรื่องการต่อสัญญาอยู่ครับ
แต่ก็คือตัดสินใจต่อไม่เอ่ย
ครับยังอยู่ครับยังอยู่ครับ
คือคือคืออันนี้คือเพิ่งต่อไปหรือว่ายังไง
กำลังครับกำลังปรึกษากับผู้ใหญ่อยู่ครับ
แสดงว่าก็มีวอกแวกเหมือนกัน
ยังครับยังไม่บอกแรกก็รอรอคุยกันก่อนครับว่าข้อเสนอเป็นยังไงบ้างครับ
แปลว่าตอนนี้คือสำหรับเข้มก็คือมาคุยเรื่องข้อเสนอกันดีกว่า
ครับคือจริงๆแล้วเข้มยัง happy กับที่ช่องอยู่เพราะว่าเราก็ได้โอกาสดีๆมาตลอดตั้งแต่เข้ามาก็ได้รับโอกาสดีๆมาตลอดผู้ใหญ่ก็ให้โอกาสดีๆมาตลอดก็ยังคงอยู่ครับยังอยู่กับผู้ยังอยู่ที่ช่องครับ
ขอโทษนะคะพอสัญญามันใกล้จะหมดคนก็จะมีคนเข้ามาทักทายอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
ชักชวนชักจูงอะไรอย่างเงี้ย
ยังครับยังครับยังครับ
<laughs> มันก็เลยทำให้เราเอ้ย
ครับยังอยู่ครับยังอยู่ครับยังอยู่บ้านหลังนี้ต่อครับ
โอเคนะ
โอเคไหมคะ
โอเคจ้ะ
โอเคค่ะค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อินเสิร์ตก่อนนะลูก
ได้ครับ
ไปลูก